พ่อ คุณคุณพ่อสุภาพนะครับผมมื้อนี้คุณพ่อเนี่ยสวนคุณพ่อเนี่ยชื่อหยังครับผม
สวน สดุดีรเก้าครับ
อ๋อสลีดอเก่าคุณพ่อปลูกอิหยังเนี่ยครับผม
มีกล้วยเป็นหลักครับ
อ๋อกล้วยสวนเนี่ย
กล้วยเป็นหลัก
ค่อยมาเป็นจั่งใดนะครับผม
ว่ามันมากอะเบิ่ง เป็น จั่งใดล่ะ ก็คือเฮา ชอบเกษตรนะดู YouTube จนติดภายในสองเดือนสามเดือนนี่ครับติด YouTube จนต้องเลิกงานออกจากงานมาล่ะมา
ครับผม ครับ
อ่า
มาเฮ็ดนะครับ
เฮ็ดสวนอยู่นี่แหละครับ
อ๋อแต่ก่อนเฮ็ดงานอิหยังครับพ่อ
ก่อนเฮ็ดงานส่วนโตครับเฮ็ดธุรกิจส่วนโตครับ
อ๋อเฮ็ดกุศลส่วนตัวเนาะก็เลยเกษียณ
ครับเกษียณตัวเองออกมาก็ให้ลูกๆเต้าๆเฮ็ดต่อ
อ่ากล้วยนี่เราปลูกพันธุ์อิหยังเนี่ยครับผม
มีน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์มะลิออง กล้วยน้ำว้ายักษ์
ครับ
แล้วก็
อ่าเดินเออ
กล้วยไข่
อ๋อครับผม
เออแล้วก็น้ำกล้วยหอมบ้านรถไถมายกล่องขึ้นก่อนครับพอตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่ม
ครับผม ครับผม
โอกาสน้ำท่วมมีมีสูงครับหนักถึงเวลาหนาฝนมานี่มีมีโอกาสหึมภาษาบ้านเขาเรียกหึม
ครับผม
เสียให้กล้วยตายได้ครับ
ครับผม
พ่อให้รถไถมายกแล้วก็วิธีการของพ่อก็คือธรรมดาทั่วไปก็ที่ รู้ๆกันทั่วไปก็หลายๆท่านอาจจะรู้อยู่แล้วว่าขุดหลุมนี่บ่ต่ำก็สามสิบนะครับความกว้างความลึก
ครับ กว้างสามสิบยาวสามสิบ
บ่ต้องอ่าสิใส่ปุ๋ยก่อน แล้ว ค่อยปลูกก็ได้ครับหรือสิบ่ใส่เลยก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดของ ของคนปลูกครับ
ครับผม แต่อยู่สวนพ่อนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยแม่นบ่ครับผม
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับขั้นแรกครับพอให้มีใบสักสองสามใบ
ครับผม
แล้วค่อยใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตามไปก่อนครับ
ครับผม
ใช้ระยะเวลาก็ประมาณ สามเดือนหรือดูอาการของต้นกล้วยเขาครับ
ครับผม
แล้วค่อยสิเอาปุ๋ยอินทรีย์อ่าปุ๋ยเคมีสูตรเสมอใส่ซอยจักหน่อยเพื่อเสริมใบอะครับเพื่อจะให้ใบแตกขึ้นมาแต่งกิ่ง
ครับผม อ๋อเล็งใบอายุเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
อยู่ประมาณสี่เดือน สี่เดือนหรือตามอาการของต้นไม้อะครับหรือตามที่ว่า
ครับผม
ลักษณะเขาโตไว้ใบหลายเขาอยากแต่งเขาก็แต่งแต่อย่าแต่งหลายนะครับให้เหลืออยู่ประมาณ
ครับผม
ให้เหลือที่ต้นอยู่ประมาณอย่างน้อยต้องให้มีเจ็ดแปดใบอะครับ
ครับผม แล้วอายุของกล้วยนี่ประมาณจักปีนะครับผมที่
อายุของกล้วยนะครับ
ที่จะออกลูก
อ๋ออายุของกล้วยอยู่ประมาณเจ็ดแปดเดือนบ่เกินสิบเดือนแล้วครับสิได้ผลผลิตแล้วครับ
ครับครับผมอิหยังนะครับผมที่หลายกว่าหมู่
กล้วยพอดีสวนกล้วยน้ำว้าพื้นบ้าน
กล้วยน้ำว้าอ๋อพื้นบ้านนะครับผม
แล้วก็มะลิออง
มะลิอ่องนะครับ
อย่างละครึ่งมะลิอองอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ
อ๋อครับผมปลูกมาจักปีแล้วครับคุณพ่อ
นี่ที่เป็นของพันธุ์พื้นบ้านว่าได้ปีนี้เข้าปีที่สองแล้วครับ
เข้าปีที่สองมีผลผลิตบ่ครับผม
มีผลผลิตแล้วครับ ออกขายได้แล้วตอนนี้
ครับ อ๋อออกขายได้แล้วเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพ่อย่างเบิ่งกล้วยนั่นนะครับผม
ครับผมครับ
แนะนำให้ผมหน่อยครับว่า ต้นหยังจะเป็นต้นใดพันธุ์ใดพันธุ์ใดนะครับผม
ทั้งหมดนี่สิเป็น อ่ากระว่าบ้านพันธุ์พื้นบ้านทั้งหมดนะครับมองตรงนี้ครับ
ครับผม
ตรงที่เห็นเห็นนี่คือรอบๆนี่สิเป็น กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านเท่าครับเนี่ย
อ๋อครับโอ้งามงามงามของคุณพ่ออยู่นะครับเนาะ
ครับผม
มีแต่ตอนนี้คือเป็นของเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้าน
พันธุ์พื้นบ้านครับทีนี้กล้วยหอมทองแซมอยู่ทั้งนู้นนะครับ
อ๋อครับผม
กล้วยหอมบ้านกล้วยหอมทองกล้วยไข่
ครับ
มีครับ
นะครับผมกล้วยนี่
ที่ออกเครือแทบทุกต้นเลยครับนี่
ครับนะครับ
แทบทุกต้นเลยครับ
นี่แทบทุกต้นนะครับกล้วยของคุณพ่อเพราะว่าอันนี้อายุกล้วยเนี่ยประมาณหนึ่งปีนะครับผม
ครับผม ครับประมาณประมาณเจ็ดแปดเดือนปลูกจน
ครับเจ็ดแปดเดือน
จนเก็บในบ่น่าสิเกินแปดเดือนครับ
อ๋อแปดเดือน
แปดเดือนถึงสิบเดือนนะครับ
อ๋อครับผม
มีคนมาจองไว้แล้วด้วย
มีคนมาจองแล้วครับอย่างเงี้ยเนี่ยเขาผูกเชือกไว้เขาจะจองไว้แล้ว
อ๋อ ครับผม อืม โอ้งามเนื้อที่ที่พ่อปลูกกล้วยประมาณจักไร่ครับผม
รวมทั้งเอ่ออยู่สี่ประมาณหกไร่ครับ
อ๋อหกไร่ก็คือ
นี่นี่นี่ชุดที่สองครับเนี่ย
อ๋อ
เป็นเป็นรุ่นที่สองของกล้วย อันนี้เป็นมาริอองนะครับ
ครับผม
ล้วนๆเลยครับ
มะลิอองนี่ปลูกจากงานครับ จักไร่ครับคุณพ่อ
อืม ประมาณไร่หนึ่งครับตรงนี้
อ๋องานไร่หนึ่งเนาะ
ครับผม
จักต้นครับไร่หนึ่งครับปลูกจักต้นครับ
ประมาณสองร้อยต้นครับ
สองร้อยต้นเนาะมะลิออง
ครับ
อันนี้พันธุ์จากไสครับ
พันจากปทุมหอมท้องปทุมมาริอองก็สั่งมาจากปทุมครับ
อ๋อครับก็คือ
กล้วยสิเป็นโรคกล้วยอีหยังของพ่อบ่ใครมีนะครับ
ทางปทุม
ที่ผ่านๆมาก็เจอที่ว่าเป็นโรคตายพายอยู่ประมาณสามต้นครับ นี่เป็นต้นว่า
อ๋อครับผม
หลุมนี่ก็ขุดออกครับ
รูปนี้เป็นตายไพ่นะครับผม
หลุมนี่เป็นตายพายพ่อขุดออกครับ แล้วอีกสองหลุมอยู่ฝั่งพุ่นครับ
ครับผม
พ่อก็ขุดออก แล้วนอกนั่นก็โรคหนอนกอกับบ่มีนะครับ มีอาจอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแล้วก็รักษาได้ก็ผ่านไปเลิกโรคเชื้อราก็
ครับ
บ่ใครหลายครับบ่ใครมีดอกมีเป็นปะปลาย
ครับให้กล้วยเป็นจังไดนะครับผม
ก็เริ่มแรกเลยพ่อก็เจาะ บาดาลโซลาร์ไซโซลาร์เซลล์นะครับ ความลึกของ อ่าบ่อพ่อนี่ก็อยู่ประมาณ เกือบหกสิบเมตรนะครับ
ครับผม
ใส่ท่อสองนิ้วโหลดนิ้วครึ่งครับ
ครับผม
ต่อท่อลงไปสวน ข้างล่าง
อ๋อเป็นต้นข้างล่าง
ความยาวอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเมตรครับ
อ๋อครับผม
ต่อท่อขวางใส่ท่อเอ่อสายน้ำหยดทุกร้อยทุกร่องแหละครับ ทุกร่องกล้วยครับ
น้ำหยดเนาะครับเนาะ
น้ำหยดนี่ยังไม่พอนะครับ
นี่ครับ
ลักษณะแบบนี้คือยังไม่พอต้องใส่สายคู่นะครับ
อ๋อสายคู่เนาะ
สายเดียวนี่สิ น้ำบ่พอครับต้อง
บ่ทัน
บางที่พ่อต้องมา ใส่เครื่องสูบน้ำเพื่อระบายตามร่องให้มันชุ่มชื้น
ครับนี่ครับอ๋อต้นกล้วยของคุณพ่อนะครับผม
นี่ชุด
ประมาณแปดเดือน
ชุดนี้ชุดแรกครับชุดนี้นี่เติมเติมออกมาอีกครับ
ครับ อันนี้ชุดสองก็คือ
ชุดสอง
กล้วยน้ำว้าคือกันแม่นบ่ครับ
น้ำว้าคือกันครับนี่นี่สิเป็นมาริอองครับ
กล้วยน้ำว้านี่ก็แซมกับต้น
มีทุเรียนนี่กล้วยหอมบ้านเฮาครับ
ทุเรียนนะครับผม อ๋อกล้วยหอมนะครับเนาะ
นี่กล้วยหอมบ้านเฮาครับ
อ๋อกล้วยหอมบ้านเฮานี่อายุ
อายุก็พอๆกันนะครับ
พอๆกันเนาะครับในการตัด
ครับผม ครับ นั่นสิเป็นกล้วยหอมช่วง อ่าแถวนั่นน่ะแถวร่องนี่สิเป็นกล้วยหอมหมดเลยครับ
อ๋อ
ยาวสุดเลยครับ
กล้วยหอมเนาะ อันนี้เป็นกล้วยหอม
นี่ได้ได้ตัดไปสองต้นแล้วครับเนี่ย
อ๋อครับผม
สองสาม นี่นี่แหละนี่
อันนี้กล้วยน้ำหอมนะครับผม
อันนี้
อันนี้สีทองนะครับผม
หอมทองปทุมครับเนี่ย
น้ำหอมสีทอง หอมทองปทุมนะครับ
ครับ
ก็คือพันธุ์กล้วยเนี่ยคือมาจากปทุมโดยตรงเลย
อันนี้อันนี้ของพื้นบ้านเขาครับ
อ๋อพื้นบ้านเนาะ
อันนี้ของพื้นบ้านครับปลูกลองเบิ่งก่อน
ครับผม
อันนี้จะเป็นกล้วยกล้วยไข่เนี่ยเนี่ยจากนี้ไปจะเป็นกล้วยไข่นะครับ
ครับ ครับผม คุณพ่อ คุณพ่อครับอัน
เอ่อ หวีหนึ่งก็เอ่อเครือหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าเกือบสองร้อยครับ
ครับต้นหนึ่ง
หวีหนึ่งก็ ถ้ามีแปดหวีกับหวีละยี่สิบบาทขึ้นไปอะครับหวีละยี่มันก็ถ้าสวยก็ยี่สิบบาท
ครับผม อันนี้คือเขาเขาขายทรงนะครับผมขายทรงนะครับเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขายทรงเป็นเครือนะครับผมเครือหนึ่งอาจจะเป็นร้อย
ครับผม เป็นร้อยกว่า
ร้อยกว่าบาทนะครับเนาะนี่คือเป็นรายได้ของคุณพ่อนะครับผมเนาะเพราะว่าถ้าเราปลูกหลายก็รายได้หลาย
นี่เป็นรายได้ครับเป็นราย แน่นครับ
นะครับผมอันนี้คือถ้าเกษตรกรท่านใดที่สนใจเนี่ยในการปลูกกล้วยสามารถมาซื้อหน่อได้นะครับผม
ได้ครับได้ครับ
อ๋อครับมีหน่อจำหน่ายบ่ครับคุณพ่อ
ยินดีครับ มีนอจำหน่ายครับแต่ต้องขุดเองนะครับพ่อผมมีแห้งแล้ว
ครับ ครับผมก็คือถ้าเกษตรกรท่านใดที่สนใจปลูกกล้วย
ครับ
สามารถที่จะมาหาอยู่สวนได้
หาได้มาสนใจมานี่ได้ขุดเองได้
แล้วก็ ขุดได้อาจจะเป็นราคาที่ประหยัดหรือบ่แพงนะครับผมเกี่ยวกับการปลูกกล้วยนะครับผม
ราคาประหยัดเป็นกันเอง ครับผม ถ้าตอนนี้เกษตรกรท่านใดที่ กำลังสงสัยหรือว่า ผลผลิตที่ท่านกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้มันบ่ถูกใจบ่พอใจ ถ้าคิดอยากจะปลูกกล้วย กะลองมาได้ครับการปลูกกล้วยนี่คือ เป็นผลผลิตเสริม
หลังหลังจาก
ปลูกคนละไร่สองไร่ก็ได้ครับ
ครับ
ไร่สองไร่ปลูกไว้ก่อนครับเรื่องผลผลิตน่ะมันได้แน่ๆอยู่แล้วการตลาดขอให้เฮามีครับบ่ต้องห่วงเรื่องการขาย
ครับผม ครับ ครับผม
ขอให้เฮามีของก่อนเฮาปลูกก่อนแล้ว
ครับผม
คนซื้อเขาสิเขามาเองเนี่ยอย่างของพ่อเนี่ยพ่อว่าต้องไปหาตลาดช่วงนี้นะคนเพิ่นฮู้เพิ่นบอกต่อๆกันไปเองครับว่าสวนคนนั้นคนนี้เพิ่นมีกล้วยเพิ่นก็สิมาติดต่อเฮาเองครับโดยเฮาบ่ต้องออกไปหาครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับคุณพ่อมีกล้วยจักพันธุ์นะครับผม
ตอนนี้พ่อมีกล้วยอยู่ กล้วยหอมปทุม หอมทองปทุมกล้วยน้ำว้ามะลิอองน้ำว้าพื้นบ้านปากช่องหาศูนย์กล้วยนาค ป่าอ่านวายักษ์
ครับผม
ของพ่ออยู่ประมาณเจ็ดสายพันธุ์ครับ
ครับก็คือคุณพ่อก็สามารถที่ ขาย ผลกับขายหน่อได้นะครับผมผู้ใดที่สนใจเนี่ยสามารถที่มาชมสวนได้นะครับผมแล้วก็ มาเบิ่งการวิธีการปลูกได้ก่อนนะครับผมผู้ใดแล้วก็ มาแล้วสนใจค่อยซื้อไปปลูกนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
ครับคุณพ่อขอเบอร์โทรคุณพ่อหนะครับผม
ศูนย์เก้าสองครับ เก้าหนึ่งเก้า หกหกสี่สี่ครับ
ครับคุณพ่อชื่อหยังครับผม
พ่อโสภาปทุมชัยครับ
ครับอยู่พื้นที่ใดครับคุณพ่อ
พื้นที่บ้านหนองจิก ตำบลหนองแวงอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่น
ผู้ใดเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถที่เยี่ยมชมสวนคุณพ่อได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะซื้อหน่อกล้วยไปปลูกได้ในราคาย่อมเยาหรือขายบ่แพงนะครับผมสำหรับเกษตรกรที่สนใจนะครับผมวันนี้ทางสวนวรินทร Channel นะครับผมเกษตรสร้างรายได้นะครับผมขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมที่มาให้ความรู้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีคุณพ่อนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ